เพื่อนๆวันนี้จะพามาดูมะม่วงป่าเนาะ ต้นใหญ่มากเลยอ่ะต้นนี้อยู่ที่นา จะพาเพื่อนๆมาดู เนี่ยเขาออกลูกแล้วเพื่อนๆออกลูกแล้วก็ร่วงเริ่มที่จะผลัดใบแล้วนะคะ เริ่มที่จะผลัดใบใหม่ มะม่วงป่าต้นนี้หวานหวานเนาะเพื่อนๆจะพาเพื่อนๆมาดูมาเก็บเนาะ อร่อยนะเอาไปกวนก็ได้แต่ว่ายางเขาเยอะเนาะมะม่วงป่าเนี่ยเราต้อง เอาไปล้างยางออกแช่ยางออกให้สะอาดแล้วเราค่อยเอาไปกวนก็ได้นะคะเพื่อนๆกลิ่นเขาจะหอมมากมะม่วงป่าเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เนี่ยออกลูกเต็มเลยเนาะเพื่อนๆลูกเขาหล่นแล้วค่ะ โอ้ เหยียบเลย หอมมากเลยอ่ะ เก็บก่อน เก็บมะม่วงป่าก่อนเนาะ โอ้เยอะมากเลยอ่ะแต่ว่ามันร้อนเนาะ ร้อน ร่วงเต็มเลยค่ะ ดูสิ ร่วงเต็มเลยเพื่อนๆ ไม่ได้มาดูเขาเนาะ เนี่ยเห็นไหมคะลูกมะม่วงป่าหอมมากมีกลิ่นหอมมากค่ะ จะชิมหน่อยนะ หวานมากเลยอ่ะ เดี๋ยวจะเก็บไปเยอะๆเนาะไปกวนกันเนาะ อร่อยเพื่อนๆ เพื่อนๆเคยกินไหมมะม่วงป่า ต้นนี้อยู่ที่นาเนาะ ต้นใหญ่นะคะ ต้นนี้ประมาณ10 ปีแล้วมั้ง10-15 ปีแล้ว เยอะมากเลยเพื่อนๆ พามาดูค่ะ เดี๋ยวจะซูมให้ดู เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะลูกเต็มเลย เห็นไหมคะ เห็นลูกเขาบ่เนาะ ดูลำต้นเขาสูงใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆ หายากแล้วนะคะมะม่วงป่า เนื้อไม้ใช้ประโยชน์ทำบ้านได้นะคะสร้างบ้านปลูก ทำสิ่งก่อสร้างได้เกี่ยวกับบ้านเนาะเพื่อนๆลำต้นสูงใหญ่มากต้นนี้ประมาณ20 ปีมั้ง สูงใหญ่เนื้อไม้เขาใช้งานได้ค่ะเนื้อไม้อ่ะ ใช้สำหรับ ภายในเพราะว่าเนื้อเขาไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งมากเนาะเป็นไม้เนื้อกลางๆเนาะไม่แข็งไม่อ่อนเนาะเพื่อนๆแล้วประโยชน์เขาก็เยอะนะมีวิตามินซีด้วยนะลูกเขาอ่ะมีวิตามินซีมีสารต้านอนุมูลอิสระเนาะเพื่อนๆสำหรับมะม่วงเนาะ นี่แหละพามาดูนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆเคยเห็นไหมมะม่วงป่า เก็บลูก ลูกหวานหวานอร่อยมากเลยหอมหวานค่ะเพื่อนๆ หอมหวาน เนี่ย โอเคเนาะเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่เนาะคลิปนี้แค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย